ชจนได้เลยเทมาบวชต้นไม้ก้อย โอ้นะตึงตึงตึงยังกาก็เรียกว่าก้อยเศรษฐกิจไม่ดีใช่กล้าลงแล้วแหม่ม ไปว่าหรือจี้ จริงกูบอกแล้วไอ้จันของดีก็มั่ง อย่าไปกล้อง อย่าก้อยก้อยเป็นว่าเพียงมึงอย่าลืมว่าโป้กูเคยได้เจ้มมันจากปลาบ้านดอน ก้อยของโป้กู จอยแกก้อยยาวว่าเพื่อนทางทุรัส ตั้งปากใต้นี่ยาวเลือกก้อยโป้กูไม่มีนั่นเด้อยาวกันเวลาเดินต้องวินรอบเอว ก้อยดีเออ เวลาเดินต้องวินรอบเอวเจอกางเกงยีนไม่ปักเจอเข็มขัดจอยโอ้ก้อยม้วนแล้วแย่งก็เป็นในยุ่งมันวินไม้รอบเลยใจกิมล็อกจับ ก้อยนั่นโด มึงกินแล้วถ้าเวลาเดือนห้ายาที่ทำเหนียวล่ามนะกูหลายกว่ายาทำเหนียวล่ามกูยาที่ทำเหนียวล่ามมาไม้ไม้ที่ก้อยเปล่าพูดเดินลงไปมวนไปจับลุยลุยลุยไปยืนใต้โคนเอาก้อยกวาดปองเดียว โตกลูกเดียวเล่นทางไล่วับ ก้อยโปมุนรีโว้แรงว่าลูกเก่านะ ยาวกันยาวกันโอ้ยาวขนาดนั้นโอ้ยาวกัน ไปแกล้งตีปูนทุรานมึงรู้ไหมก็แกล้งผู้ว่าวันก่อนไม่รู้แกแปลกว่าพื้ผู้ว่าคนอื่นโอ้จอยแกคิดวิปริต คิดปีลึกปีคนจอยแกไม่ให้แกล้งตีกับไม้แกล้งตีกับก้อย เอาก้อยอวดกันปนก้อยดังว่าคนนั้นจะนะ ไอ้บ่าวันมันติ้นมันเลยอยู่บ้านดอนขึ้นมาตึงตีจังตุ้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 ง ว่าไม่ดังเท่าได้โพกูน่าเนี่ยย่าใจได้ผลตีจ้องมาตุ้ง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  อันนี้เลยดังกลอย โพกูรู้ตำปลื้ออ่านหูกว่าหน้าแพ้แล้วอันนี้โปโปขึ้นไปตึงเจียงก็ว่าเอาตีเลยปลุก แพ้แพ้แม่มึงก็ปวดรู้ ปวดนะโนก้อยว่าเล็กแป๊บมัน นาเลยได้ตัวอีกันแล้ว ไอ้ยังอยู่ไหมโปฮะ ว่าโปยังอยู่ไหมโปตายแล้วใจก็ได้ตายก้อยเข้ากันรอรถเครื่องโอ้ เข้ากันที่แกเก้ไม่กันที่ตามหลังมันโอ้ น้ำก้อยแล้วก็ยาวทั้งนั้นน้อย ตายแล้วแกนตายปอนโอ้ เห็นว่าก้อยโปกูเข้าไปพันจะเตยไอ้เบ้านูแกกันครึ่งวันก้อยดีโอ ตายแล้วตายแล้วมึงแหละ เวลาตายแล้วเดือดร้อนจอยตอนเป้าดู มึงกินเลยที่จอยจับมาเรอก็คิดรอบพัน คงโฟกูพันเป็ดจอยกาก้อยเนาะ นั่นโอ้ แต่ไว้เรื่องโป้ผันเพนกูมากลัวจอยเห็นตีไม่ตีไว้น้อย ทำไมว่ามันยาวจ้า ตีไว้น้อยโอ้ยตัวนอนในเบนโจพอดีแล้วแต่เคยดียังเจ้าราอยู่เลย จริงคิดว่าปิดนู้นไม่ใจเคยเข้าไปเตะตรงเบนตรงนั้นจอยเคยโป้เบนโอ้ ตำรวจกูความคิดดีลูกหลานโป้กูตื้อว่ากูรักโป้จริงทำทำให้ได้โป้อยู่ที่ตำรวจกูจับใกล้โป้ไอ้ตึ้งช่วยจุกขึ้นไปตามบนป่วยนู่นนะ ขึ้นไปอุดอยู่บนป่วยนู่นไปหล่อดัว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 พอลมพัดจะโอเกโกเกโกเกอันตาหกใบกันแรงว่าใจนะ ไปโอเคโอเคอยู่บนนู่นมึงวะแค่นี้มึงจะไม่คิดว่าควันไม่จะออกได้กันเบนเมื่อนี้ตูนป่องลมแล้วป่องลมแล้วโอ้เบนนี่โอ้